ใหญ่จังเปลี่ยนชื่อมันใหม่ชื่อมันปานเนา
เปลี่ยนยากเลยเด้อเฮ็ดอีโดนี่ค่ะเฮ็ด
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี วันนี้พาน้องน้ำขิงมา เล่นกับน้องสายป่าน
อิหยัง
วินกินนี่
นี่
เสียของ
มาเล่นกับน้องนิวนะครับ
มีแต่แม่วันนี้
มันบ่ม่วนเนาะอยู่เพื่อนมากับเพิ่นสองคน
มันอยากหอกัน
ส่วนเพิ่นมาเพิ่นก็ยังมา
เขาบ่ใหญ่เป็น5-6 เดือนนี่เขาเศร้ามีบ่เศร้าอยู่บ่5-6 เดือน
ประมาณ5-6 เดือนมันเศร้ากินนมแม่
ฮะเฮ็ดจังได๋
ม่วนบ่ล่ะ
ม่วนบ่
ฮะ อยู่พูนเล่นแต่กับพ่อกับแม่เฮ้ย
ฮะ
เปิดหูเปิดตาสิ
ฮะ
ยังก็
อิหยังเกาะ
เด่นที่ดิน บ่ เออ
โอ้อยากเล่นขี้ดิน
ไปลงไปที่ไหน
อยู่เฮือนบ่มีขี้ดินบ่ล่ะมีแต่ปูนไว้เฮือน
มันมีแต่ปูนบ่อยู่เฮือนคือยังขี้ดินเต็มที่อยู่
ไปใช้นิ้ว
ไปใส่
ไปใส่
ฮะ
ได้ยินเสียงโดด
คนตาตีนะ
แน่ เออเออ
แม่
ไปนะคะพอเดี๋ยวจะไปกับว่า
ยังมันจักเดี่ยมบักแก่เล็กหน่อย
เออ
บ่อยากอายบ่
เออ นิ้ว
เอาบัดนี้เดี๋ยวเขาสิเบิ่ง
เก่าเก่าเก่าเป็น18
ฮะ
18เด็ก เฮ็ดเม็ด ตัดผมใหม่ไป
อยากไปกับแม่มาเฮ้ยสันนี้ แม่มันเป็นนักค้ามข้าวเดียว
นี่จอดอยู่
ว่าหมอเขาความแล้วเอ่ย
เอามันไปตัดผม เอาน้ำพิงเบิ่งดูนี่น้ำพิงเบิ่ง
ตัดผมเลยตัดผม
แปรงผม
สังเกตอีนี่เสียงดังๆมันสินอนหลับสบาย ที่บอกเพลงมันนั้นมันจะ หลับสนิท ถ้าเสียงยังขั้นเงียบๆผมยัง ไก่กอกไก่ดัง ดังมัน
นั่นน่ะ
เนาะ มันคือเป็นแนวนี้ปะ
เออแต่ปานดำ
ปานเน่า
ปานเน่าโอ้ยไปดมมัน
ปานเน่าแล้วคนทดสอบ
กูยังบ่ดมหรอกมันเน่า
มิ้นไอ้ดอน มันมิ้นเสือปานเน่า
คันเน่ามันเนื้อตังหายเลย จะมิน
มันกระทาแปะมันนั่นทีหน่อย
ถ่ายเลยดิสร้างวันนี้
ถ้าบัดได้กับแพ้
สร้างวันนี้กูก็เมื่อย
แม่ ดอนอยู่แม่ก็ได้
หอมแต่น้ำขิงก็ยังใช่เนาะน้ำขิงเนาะน้ำขิงนี่หอมน้ำขิงค่ะมึงใจหอมมึงเนี่ย
อ่ะ
มันคือหอมหอมอยู่บ่บ่ะ
หอมอยู่บ่
เอา
ก็
อืม
ดอกเบิ่งลูกเอาดอก
ทดสอบเบิ่ง
เอา
อาบน้ำให้มันก็เมื่อย
แกเอาหน้าลาเสือเจ้ามันหอน
แผล
ไว้
โง่ยไฮโซเด้อเว้ย
โอ้ อ่ะ
หอมยังไงเหอะ
อีกแล้วฮะบอเลยว่า
โอ้ยมาหาเอาพี่มาสมา
เอาลงลงมันอยากลง
มามา
โอ้มันอยากดง
ไป เด่นบอก เด่นใช่ ฮะพูดได้
เดี๋ยวเงียบเดี๋ยวสิตื่นนะมอน
ฮะ ไปหานอน
ฮะ
มันนอนเทิงระเบิดละ
ไปใช้
กินไข่ต้อง
โอ้อยากไปเด่นกับแมวโคนใจเลย
นะคะ
เดี๋ยวเนี่ยโอ้ยดีไอ้นี่ ไอ้นี่
ยังอันนี้อุปสรรคเอาไปไปเด่น
ไปน้องไปเด่นได้ปะ ไปน้องไปเด่นได้ปะ
อ่ะ
ไป
แกเสือออกที่หลามันหอน
แกแน่ลูกเสือแค่เนี้ย
เออ
เจ๊
ไป
โอ้ <laughs> บอกแก
อย่ามันลง นิว
ยังงันกัน
อิหยังถือตั้งเด้
หลับปุ๋ย
อ่ะเสียงดังๆดีคือเพิ่นมาก
มักนอนเสียงดังๆมักนอน
เสียงเงียบๆเพิ่นตื่นตื่น
กินน้ำอ่อนก่อน
ก้อยเผือกกินนะเป็น
อู้ยังนี่
ยังขนูน
อ้าว
ตัวนี้ได้มาจากก่อนไปงานดองมานะ
นี่หนูว่า
อะไรกับอานูรามา
หยัง ป้าขมาก ไปกับกำไผกำมันกับพี่เบิดเลย
ค่อยละเอา
กินกับเขา
โอ้ยจอย บ่ยใครเป็นคนแปลกหน้านี่ตาชื่นเดี๋ยวได้นี่
แล้วขอที่กินกับเบียก
ต้องหินตักฮะ
กับเบียกที่ผมเพิ่นเฮ็ดไปแจกนักเรียนแม่นบ่ แจกนักเรียนบ้านเฮา
แจกนักเรียนบ้านตัวเอง
แขนเลยล่ะ
ครับปีใหม่กับครูจอยเห็ดบ๊อบบี้
อืม
ฝีมือปีใหม่เนาะพี่น้อง
เบิ่งเนาะคือหืม
วันนี้ผิดบัง
ฝีมือปีใหม่
สบายดีเด้อ
เราบ่ต้องปรุงมันเข้มแล้ว
โอ้ยปรุงเลยมันนัวแล้วมันแซ่บบ่ต้องปรุง
เอาลองปรุงมา
เอา
ค่อยสิปรุงหายก่อน
เอาปรุงกันนะพี่
มา ใครเป็นคนหมักถุง
ดาน น้าสาวกับหลานมันเป็นผีบ้าอะไรได้เนาะจุ่มนี้มันบ่เคย
ใส่บอกกระเทียมเจียว
สิเอิ้นไอ้รอนร้านครับบ่
เออ
ร้านดอน
ร้านดอน
มันคิด
ใช้สิเคยเออ
เจ้าหนูกับน้องเจ้า
ปรุงรสชาติที่แบบว่าแตกต่างเนาะ
ที่หมาไหน
ใส่กระเทียมเจียวน้ำตาล
ใส่หลายๆเลยกระเทียม
กระเทียมเจียวเหรอ
เออไล่แล้วทำมัน
อีช้างไม่ใช่อีหยังไง
น้ำตาลบ่โอ้ย
น้ำตาลใส่บ่นิดนึงเนาะ
ใช่
นิดนึง
ถ้ากินได้ก็จะกินจัก5ถ้วย
ไก่วันกินบ่ได้แต่ตนกินยังก็กินบ่ได้
เจ๊จะกินหรือเปล่า
กินมาแล้ว
อิ่มเลย กินบ่
อ่ะพอจะกิน
คนมันมันกิน
แล้วก็ซีมเลย
พักก็บ่ไม่ว่าเอาแต่อันนี้มาไปแจกเขา
แซ่บไหมดอน
ครับอ๋อ
ชิมเนาะ
เบียร์ด้วยเนาะ
มาคั่วกับเก็บจนเบิดด้วย
ใบพอนปรุง
ไอ้ทอดบ่
จะได้
เฮ้ยมันแล้ว
พริกอยู่
พี่เวลามากเลยเพื่อน
เส้นใจมา
ใส่บักพริกบ่ได้ใส่บักพริกบ่เนี่ย
เราพี่ไข่มากเลย
ย่างหมูพริกเจียว
มันก็แตกสบาย
เอาไงชำไดน้องนิ้วเอ้า
แต่ว่าเอาง่ายๆเอาง่าย
เออนะแน่เออของจะแตกแล้วบ่ล่ะบ่ทิ้งแตกเหรอ
แง่มซึ้งเนี่ยน้ำคิง
ๆแต่ว่าง่ายมันแตกแต่ว่า
ยังล่ะ
คือไม่ลูกคือไม่จ้านะคะเป้าง่ายๆง่ายๆเลย
ไปซื้อการเน่งเด้อพอเงินหายเด้อเออจะหน่อยพอเงินหายไปซื้อการเน่งด้วย
มันหายยังว่าบ่น้ำคิงมื้อนี้
ไม่ใส่ฟ้า
ร้านน้ำคิง
พอเงินหายอาศัยจะสู้
เพชรเอาเพชรได้บ่เพชร
บอกกินบอกเขา
นิดนึงเนาะปรุงหายดอนสงสัยเรากินเผ็ดบ่ค่อย
ต้องกินเพชรน่ะเด้อให้มากินเพชร
แนวกิน
มื้อนี้สาวปีใหม่ครูจอย
ส่วนน้องไม่น่ามีละ
ไปดิ
มาดีค่ะขีดมัน
ทำอะไรผิดกับโน
ทำอะไรผิดกับ
<laughs>
เขาว่าบิหุ่นนะหนาขาวหนาใสอีดีเว้ย
เทียบกันบ่ได้น้อยๆนะ
เออนะเจ้านะเจ้าฮะเอายังขาวเดือดโด เพอร์เพกแบ่งให้หมู่ให้กองแหน่เนอะ เออจ่อย
ใครสิแบ่งความสวยความงามให้กันได้
บ่ได้เรา
มันเป็นของที่แบ่งกันบ่ได้
เอาสองใบลงเด้อ
มันสิเป็นของที่
โอ้ยมันบ่ได้อีหยังหรอกเอาไปใบเดียวค่ะ
ดอนมันจะเอาใบเดียว
เออไปเดียวก็เอาลูก
<laughs> มันจะเป็นชื่ออิหยังเลย
ก่อนไปแล้วลูกเขาจะเอาขนมเขาก่อน
ไปไป
ไปบัดนี้
ไปเอาไข่นิวเด้อใจ
น้องน้ำขิงกับน้องนิวจะไปซื้อนมพากันไปซื้อนมเห็นบ่ไปไปไป
เอา
ง่ายไป2,000เดี๋ยวเพิ่นพันมา
ซื้อขนมนะเอ้ยไปของเพิ่นม่วนกับซื้อขนม กินนะแม่ขนมนี่พวก
ไข่และตอนตะกี้เห็นว่าท่านไข่ไปไหนตอนเขาไปกิน
เปียกบ่
แม่ขนุนนะ
เขาไปเฮ็ดจังไง
มันไข่
เลยน้องบ้านเขา
ถ้ามันไข่แล้วก็เปียกก็ได้
บ้านเฮาหาอันนั้นเอา
ในกกท้องอ่ะนี่
แม่นเขาพูดอะไรนั่นพูดในเพื่อ
อืม
เขาพูดแม่งขนุนอันนี้ค่ะ
เขาคุดเอา
เขาเยอะ
เขาไต่เอาเลยนะ
บ้านเฮา
เขาไต่เอาเขาสั้นเอานี่แต่ครับมันอยู่ในกกท้อง
บ้านเขามันมีลายบ้านเฮามันมี
แต่แม่ขนมคุดมันแสบกว่านี้แม่อันนี้ขนมมันขืนแต่ไปกินย่ำแต่ดูมันจะ
มันอยู่ในกกท้องในสวนกระเพนี่
พวกท้องแบบของท้องบ้านเฮายังเห็นแต่ว่าเพื่อนจะปุ่นเห็นแต่ว่า
แต่บ้านเฮาคือบ่มีได้เนาะแม่นขนุนเนาะ
กท้อง
จังนั้นก็เบิดดอกใน
เออบ้านเขาครัวไปเยี่ยงนี่
มันสิเบิดเนาะเนี่ยก็สิจาง
มันบ่แม่นหยะมันเนาะ
ยาก
เบิดหยะมัน
มันตกแล้วเนาะ
หน่อยแล้ว
ยามบ่ชื่อเดือน6หัว
นี่อะไรป้ง
คือจังเอาไปเยอะในตอนนั้น
แล้วก็ปีกาย
พี่กายผมบอกแม่นบ่วะ
มันสิฮอดยามเข้าไปคือเก่าเลยนะ
โอ้
ข้าวเดียวนึงเนาะ
คือจะมาข้าวเดียวนึง
ไม่อีดิ
เฮ็ดขายได้อยู่บ่
ข้าวเดียวสิบ่นมากเลย
เฮ็ดขายได้บ่
ข้าวเดียวนะ
จังน้อยบักชุกกระเถาอยู่เลยเนาะไปจ้อย
สิบักทุกจังบักทุกคนมันก็เฒ่า
บักชุกมันนั่นบ่โทรศัพท์ว่า
หาเรื่องมา
มันทำไมมัน
เฒ่าทุกคนสิยังไงมันสิเฒ่า
เดี๋ยวจ่อยแล้วยังหนุ่มอยู่บ่เฒ่าจักเถื่อ
38
ถ้าจะอายุเท่าไหร่ก็30ยังแจ๋วว่าจะว่าตอนนั้น31เด้อบ่เดี๋ยวนี้
เฒ่าเขาสิฮอดแล้ว
ยังหนาสดหนาใสคือเก่าเนาะบัดเฮา17 18มันเฒ่าเบิดแล้ว
แล้วเราจะปีว่าเพิ่นเก่าขอคือเช้าเลย
19ปี
มันเกิดก่อน
เออว่าเกิดก่อนหน่อย
แม่นแต่ว่าแม่แม่นแล้วว่าคอยงั้นกำให้ซะ
มึงจื้ออย่างนั้นก็
ไข่
จอน
บ่
บะอิดบอกกะจื้อเนี่ยเฮ้ยไปใส่สิบ่จื้อแม่น
ດອນເທົ່າໃດດອນ?
ອີບອບຫັ້ນກະປີດຽວຫັ້ນ
ປີດຽວ
ກ່ອນ
ປີດຽວກໍນ້ອຍເນາະ ປີດຽວອີບອບອອກກ່ອນ ເກີດກ່ອນ ທ້າຍປີຫົວປີ
ທ້າຍປີຫົວປີ
ກູ 26
ຂ້ອຍເດ້
ມຶງຫັ້ນເກີດກ່ອນບັກ
ມຶງເກີດກ່ອນ
ທ້າຍປີຫົວປີ
99
ປ້າ ເກີດ 99
ແມ່ຈະອະທິບາຍ
21 ປີເບດ
ບັກລອນຫັ້ນບໍ ມຶງຫັ້ນ 25
ແມ່ນບໍ່ແມ່?
ເອີ
ວ່າແນ່ນະ ມັນຄືອະໄລຮະ?
ແນວອັນນັ້ນ ແນວພະສຳມະໂນເພິ່ນອັນນັ້ນ
ໃສ່ເກີນ
ພະສຳມະໂນບໍ່?
ໃນບັດປະຊາຊົນ
25 ປານນັ້ນວ່າ 26
995
25 ອີນ້ອຍກໍ 26
95 ມັນກໍ
ເດືອນກັບປີດຽວໜຶ່ງເນາະ.
ເພາະປີລູກໝໍນີ້ ຄົນຕະກີ້ມີແຕ່ປີລູກເນາະ ມີແຕ່ວ່າລືມປີ
ໂອ້ຍ ຖືກອັນແທ້ໆ ອັນໝູ່ສູຫັ້ນ ສອງຄົນ ຖືກຢາກກະ
ຂ້ອຍກໍ 27 ບໍ່ບາດນີ້
ແມ່ນຂະໜູນເຂົ້າມາ
ມັນຂຽນຢູ່ໃນຫັ້ນ ມັນຂຽນບໍ່ຖືກ
ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະຂຽນບໍ່ຖືກ
ໃນສຳມະໂນ
ເຂົາບໍ່ຖືກໄດ້ສຳມະໂນຄ່ະ
ເພິ່ນ
ເອົາໄປເລີຍ
ເອົາ ເຂົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກ ເພິ່ນມາຖາມກໍບໍ່ຮູ້ຈັກ
ຈະຄືໂຕ
ຕອນນັ້ນເຮັດສຳມະໂນ
ຄືນ້ອຍໆນະ ຄືຄົນອາຍຸ 27
ຂອງມັນຄົນໂຕນ້ອຍ
ເພິ່ນມາຖາມຢູ່ເຮືອນລູກນ້ອຍໆ
ເອົາແມ່ເນາະ
ຂ້ອຍກໍເรียກວ່າຄືອາຍຸເທົ່າຊ້ຳ ມຶງຄືອາຍຸໃດ ມຶງຄິດວ່າມຶງ 15 ວ່າເດີ
ກູກໍອາຍຸວ່າ 19 ແບບວ່າ 18 19 ນະ 17
ອີນ້ອຍເຈົ້າ
ມຶງວ່າກູ 22 ປີ
ໄດ້ໄດ້ ເນາະ ອີຫຍັງກໍໄດ້ເອີຍ
ປີຍັງອີກ 2-3 ເດືອນນີ້ 27
ໄປອັນນີ້
ຂອງຂ້ອຍ ເຂົາມີແຕ່ທວງວ່າ 27 28 ເອົາລົງຕິກຕັອກ.
ກ່ຽວກັບສູງອາຍຸຫັ້ນນະ
ກໍແມ່ກິນນະ
27 28 ປະມານ
ເຈົ້າໜ້າທີ່ເດ້
14.
ເອົາ ສົມມາບອກຄວນ
ສົມມາບອກຄວນ
ເດີ ສະບາຍດີ
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ
ເບິ່ງຈົນຈົບຄລິບ
ເນາະ ການເວົ້ານົວຫົວມ່ວນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.
ຂໍມາເອົາ ຄືມາຖ່າຍສັນແທ້
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ.
ຍັງກັນ.